คุณผู้ชมครับมาถึงช่วงนี้นะครับใครที่เป็นเชฟพ่อครัวแม่ครัวนะครับร้านอาหารโรงแรมคนทางบ้านนะครับถ้าเกิดว่ามีความคิดสร้างสรรค์สร้างเมนูจากปลากระป๋องกัปตันเรือได้แล้วก็สมัครเข้ามาได้เลยนะครับเรามีเงินช่วยค่าวัตถุดิบ สองพัน บาทนะครับวันนี้ผมมากิ่งแก้วครับมีคนทางบ้านสมัครเข้ามาจะเป็นเมนูอะไรติดตามชมกับปลากระป๋องกัปตันเรือ ช่วงอร่อยได้ง่ายด้วยกับปลากระป๋องกัปตันเรือ และนี่คือผู้ร่วมสนุกในวันนี้นะครับสวัสดีครับจากทางบ้านเลยนะครับมีอาชีพอะไรครับตอนนี้
สวัสดีค่ะ เป็นผู้ช่วยพยาบาลค่ะ
ชื่อคุณอะไรครับ
ชื่อตี้ค่ะ
คุณตี้นะครับเป็นผู้ช่วยพยาบาลวันนี้วันหยุดพอดีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จะร่วมสนุกกับเรานะครับโดยทำเมนูจากปลากระป๋องกัปตันเรือเมนูนี้คือ
ไข่ยัดไส้ปลากระป๋องค่ะ
ไข่ยัดไส้ปลากระป๋องมาชมกันเลยครับ
ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยนะคะ ตามด้วยกระเทียมสับผัดให้เหลืองหอมค่ะ ตามด้วยถั่วลันเตา ข้าวโพด แครอทที่ลวกไว้นะคะ แล้วตามด้วยมะเขือเทศผัดให้เข้ากัน จากนั้นปรุงรสด้วยน้ำมันหอย น้ำตาล ผงปรุงรส น้ำปลา ผัดให้เข้ากัน จากนั้นนำไส้ที่ผัดเอามาพักไว้นะคะ จากนั้นยีเนื้อปลากระป๋อง ให้หยาบพอประมาณ นำไปผัดคลุกกับไส้อีกครั้งที่พักไว้ ตั้งกระทะใส่น้ำมันเล็กน้อย นำไข่ทอดเป็นแผ่นบาง โดยเกลี่ยให้ทั่วกระทะ นำไส้ที่ผัดไว้ เทใส่ลงไข่ พับให้เป็นสี่เหลี่ยม กลับด้าน วางในจาน ราดด้วยน้ำซอสปลากระป๋องที่แยกไว้ พร้อมเสิร์ฟค่ะ
นี่ไงคุณผู้ชมไข่ยัดไส้ปลากระป๋องโอ้โหนี่เราก็ตัดแบ่งนี้ได้นะ เป็นสี่ชิ้นได้แบบนี้ ก็จะได้ไข่ยัดไส้ปลากระป๋องแบบนี้นี่เห็นไหมโอ้โหน่ากินไหม อืออยู่บ้านทำได้เลยหมูแพงใส่ปลากระป๋องจบ อร่อยครับคุณผู้ชมลองไปทำกันดูนะครับไข่ยัดไส้ปลากระป๋องคุณตี้มอบให้แล้วนะครับวันนี้เราก็มีเงินช่วยค่าวัตถุดิบจากปลากระป๋องกัปตันเรือนะครับมอบให้ สองพัน บาทนะครับนอกจากนั้นยังมีผลิตภัณฑ์ปลากระป๋องกัปตันเรือนะครับปลาซาดีนในซอสมะเขือเทศเข้มข้นมอบให้อีกหนึ่งชุดด้วยสามารถหาซื้อได้ที่ Shopee Lazada สั่งได้ในเพจปลากระป๋องกัปตันเรือนะครับมีเมนูดีๆสมัครกันเข้ามาได้เลยนะครับกับช่วงนี้อร่อยได้ง่ายด้วยกับปลากระป๋องกัปตันเรือ สนับสนุนโดยปลากระป๋องกัปตันเรือปลาซาดีในซอสมะเขือเทศเข้มข้นหาซื้อได้ตามร้านค้าหรือสั่งใน Shopee Lazada